สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาตามคำสัญญาเรื่องของดินปลูกกวักมรกตนะคะ อันนี้ใช้ได้กับกวักทุกกวักนะคะ ไม่ว่าจะกวักเขียวกวักด่างกวักดำนะคะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็มาตามคำสัญญานะคะ มีคนขอสูตรแบบ advance นะคะ ขอแบบสูตรแบบอลังการงานสร้าง อันนี้วันนี้แอดจัดให้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ หินภูเขาไฟเม็ดใหญ่แบบนี้นะคะแอดจำเบอร์ไม่ได้ว่ามันคือเบอร์อะไรนะคะ ค่ะ ต่อมาก็คืออันนี้ค่ะที่บอกนะคะ ให้ไปตากนะคะ ตากกาบมะพร้าว <laughs> นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ที่แอดแชร์ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือส่วนของกาบมะพร้าวต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ แล้วก็ล้างเอาสารเทนนินออกนะคะ แช่อย่างต่ำก็คือหนึ่งคืน ถ้าเอาแบบเอาแบบเต็มสูตรเลยก็คือสามคืนนะคะ แต่เราจะเทน้ำทิ้งทุกวันนะคะ พอครบวันที่สามเราก็จะล้างนะคะ บีบน้ำแล้วก็เอาไปตากให้มันหมาดๆหรือแห้งนะคะ อย่างต่อมาก็คืออันนี้ อันนี้จะมองไม่เห็นนะคะ เป็นถุงๆนะคะ เป็นดินไส้เดือนนะคะ ดินไส้เดือน อย่างที่สี่นะคะ ก็คืออันนี้เลย อันนี้ซื้อมาแบบถุงห้ากิโล เอ๊ะมองเห็นไหมเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือใบก้ามปูนะคะ แบบป่นนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะป่นมาละเอียดเลยนะคะ อันนี้คือพระเอกเลยนะคะ ที่น้องกวักของเราชอบมากเลย อย่างต่อมาก็คืออันนี้นะคะ อันนี้ขาวๆนี่นะคะ มันจะเบาๆ เรียกว่าเพอร์ไลท์นะคะ อันนี้จะใช้ช่วยเพิ่มช่องว่างนะคะ ทำให้มีอากาศอยู่ในดินนะคะ เพิ่มช่องว่างในดินประมาณนั้นค่ะ ทำให้ดินโปร่งแล้วก็รากไม่เน่าง่ายนะคะ อย่างต่อมาก็คืออันนี้เลยของไม่เอ่ยชื่อยี่ห้อ เป็นยากันราเนาะ เห็นแวบๆแวบๆแวบๆนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้แคลเซียมแบบเม็ดนะคะ ไม่ใช่แคลเซียมไว้กินนะ อันนี้แคลเซียมที่ใช้ใส่ต้นไม้นะคะ ตามด้วยปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกปุ๋ยเป็นขี้ไก่อัดเม็ดอย่างนี้นะคะ ก็จะมีขายทั่วๆไปนะคะ อย่างสุดท้าย โอ้มันเยอะเนาะ <laughs> ส่วนผสม จะเยอะนิดนึงก็อย่างที่บอกนะคะ บอกขอสุดจัดเต็ม อันนี้เต็มจริงๆนะคะ บำรุงเต็มที่นะคะ อันนี้ก็คือ ออสโมโคส นะคะ ที่เรารู้จักกันดีเนาะ นะจ๊ะ เราจะมาเริ่มผสมดินกันเลยนะคะ เริ่มจากมะพร้าวสับที่เราล้างแล้วนะคะ สองส่วน อันนี้ใช้กระถางมามาตวงเนาะ สองส่วน ใส่ลงไปเลย สองส่วนก็คืออะไรคะ ก็ใช้อันนี้เป็นตัววัดนะคะ ก็คือสองกระถางนั่นเองนะคะ ใส่ลงไปเลย นะคะ ต่อมานะคะ ก็คือ ส่วนของดินไส้เดือนเรานะคะ เราจะใส่แค่ครึ่งส่วนเท่านั้นนะคะ ครึ่งส่วนก็คือครึ่งกระถางอันนี้ นะคะ ใส่ลงไปครึ่งส่วน ต่อมาก็ตามด้วยใบก้ามปูป่นนะคะอีกครึ่งส่วน ครึ่งส่วนอันนี้ของโปรดน้องกวักเลยเนาะ มีหลายคนบอกว่ามันจะอ้วนจะกลมจะใหญ่ตรงก้านนี่ก็เพราะไอตัว ใบก้ามปูนี่แหละค่ะ ผสมไปนะคะ ส่วนผสมต่อมาก็คือเพอร์ไลท์นะคะอันนี้เราจะไม่ได้วัดปริมาณแต่เราจะประมาณใส่ลงไปประมาณ แค่แบบพอกระจายกระจายอะไรประมาณนี้ อันนี้แอดใส่ สองกรัมเนาะสองกำมือนะคะ เนี่ยก็จะประมาณอย่างเงี้ยอีกอย่างก็คือปุ๋ยอินทรีย์แบบเม็ดนะคะอันนี้เราจะใส่นิดหน่อยพอกระจายนะคะเพราะว่าถ้ามันใส่เยอะไปมันก็อาจจะทำให้เค็มนะคะแล้วก็รากอาจจะเน่าได้ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ บางคนก็อาจจะใส่เป็นพวก ขี้วัวนะแต่ว่าถ้าสำหรับกวักด่างเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะใส่ได้แต่ว่าพยายามใส่ให้น้อยที่สุดนะคะเพราะว่าขี้วัวมันจะเค็มนะคะแล้วก็อาจจะทำให้กวักรากเน่าได้แต่เอาแน่ๆเนี่ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์แบบเม็ดแบบนี้จะเซฟกว่าค่ะ และอย่างสุดท้ายที่จะลืมไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือยากันรานะคะ อันนี้เราจะใส่แค่ ลงไปแค่แบบพอกระจายนะคะ เราใส่เพื่ออะไรนะคะยากันราก็คือ ส่วนผสมที่หลักๆที่เราใช้มันก็คือกาบมะพร้าวนะคะมันก็มีความชื้นบางครั้งเวลามันโดนน้ำนะคะมันก็อาจจะทำให้เป็นเชื้อรานะคะซึ่งมันจะมีราหลายอย่างนะคะที่แบบมันอาจจะทำให้หัวและรากของกวักเรานะคะ เอ่อ เน่าได้นะคะ นะคะขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอากวักลงกระถางนะคะเริ่มจาก การใช้หินภูเขาไฟใส่ลงไปเลยนะคะก้นกระถางอันนี้เป็นเม็ดใหญ่นะคะ ใหญ่อยู่นะคะกระถางกระถางอยากให้เลือกกระถางที่มีรูระบายน้ำค่อนข้างเยอะเนาะ คือบางครั้งเนี่ยกระถางบางอย่างก็ มีรูระบายน้ำรูเดียวอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้การระบายน้ำไม่ดีเท่ากับกระถางที่มีรูระบายน้ำเยอะๆแบบนี้นะคะ คือรูระบายน้ำเยอะดียังไงมันก็คือจะทำให้กวัก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเอ่อดินไม่อมอุ้มน้ำไว้นะคะทำให้กวักรากเน่าได้ซึ่งเราก็รู้รู้กันดีอยู่ว่ากวักนะคะค่อนข้างจะไม่ชอบน้ำนะคะโอเคใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะก็เอาดินที่เราผสมไว้นะคะ ใส่ลงไปนิดนึงนิดเดียวก่อนนะคะใส่รองก้นกระถางลงไป นะคะ ตามด้วยแคลเซียมแบบเม็ดอย่างนี้นะคะ อันนี้เราจะใส่พอกระจายเนาะ นิดหน่อยพอนะคะ ไม่ต้องเยอะ อุ้ย ลืมก้นกระถางเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆเอาน้องกวักของเรา ใส่ลงไปเนาะ ในกระถางนะคะ ปึ๊บนะคะ จะเห็นนะ อันนี้กอใหญ่มากนะคะ น้องกวักเรากำลังรากกำลังเดินดีเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วเราก็เติมดินเพิ่มลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้เราเอากวักลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะรดน้ำนะคะ ลงไปแค่พอชุ่มชื้นเนาะ แล้วก็ ทิ้งไว้นะคะ จนกว่า ดินเริ่มแห้งนะคะ ก็การดูดินแห้งนะคะ ส่วนใหญ่แอดก็จะบางทีก็จะเอาไม้จิ้มลูกชิ้นนะคะ ปักทิ้งทิ้งไว้ หรือจิ้มดินลงไปดูหรือนิ้วเนี่ยแหละค่ะ ก็จิ้มวัดลงไปดูว่าเออมันยังมีความชื้นอยู่ไหมนะคะ ดินจะสังเกตนะคะ ดินจะโปร่งๆ จะไม่แน่นมากแบบนี้นะคะ น้องกวักจะค่อนข้างชอบนะ ก็ยังไงก็ถ้ากระทู้นี้เป็นประโยชน์นะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ